หลังจากที่หาเสียงมาว่าจะแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาทให้ทุกคนล่าสุดทางกระทรวงการคลังเสนอ 3 แนวทางที่จะตัดสิทธิ์ไม่ให้ทุกคนได้เงินนะครับ วันนี้คณะอนุกรรมการขับเคลื่อนโครงการดิจิทัลวอลเล็ตที่มีนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานนัดประชุมหาข้อสรุปแนวทางแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทที่ประชุมได้ปรับเงื่อนไขการใช้เงินด้วยนะครับใช้ได้ภายในอำเภอจากเดิมรัศมี 4 กิโลเมตร ส่วนข้อเสนอไม่ให้ตังคนรวยคณะทำงานต้องไปหาคำจำกัดความก่อนและต้องเสนอคณะกรรมการชุดใหญ่ โดยมี 3 ทางเลือกครับคือ 1 ให้สิทธิ์เฉพาะคนยากไร้ 15-16 ล้านคนโดยใช้ฐานข้อมูลจากบัตรคนจนเดิม 2 ก็คือให้เงินเฉพาะกลุ่มคนที่มีเงินเดือนไม่เกิน 25,000 บาทหรือว่ามีบัญชีเงินฝากไม่เกิน 100,000 บาท ก็จะเหลือผู้ที่ได้สิทธิ์ประมาณ 43 ล้านคนและทางที่ 3 ครับตัดกลุ่มผู้ที่มีเงินเดือนเกิน 50,000 บาทหรือว่าบัญชีเงินฝากเกิน 500,000 บาทซึ่งจะทำให้มีผู้ได้สิทธิ์ 49 ล้านคนเป็นต้นนี่คือ 3 แนวทางนะครับยอมรับก็ว่าการแจกเงินน่าจะเลื่อนจากเดิมวันที่ 1 กุมภาพันธ์ปีหน้าแต่ก็จะมีเวลาเตรียมตัวมากขึ้นเหมือนกันทั้งเรื่องความปลอดภัยการทดสอบระบบ ส่วนเงินที่ใช้ในโครงการจะมาจากงบประมาณเป็นหลักไม่ใช่เงินจากธนาคารออมสินครับ